ไม่ไม่ร้อนหรอ
ไอ้เราไม่ตีเจียวใหญ่เลยทำไมไม่ตำ
มาเจียวด้วยก่อนมาเจียวด้วย
อะไร
เฮ้ยมดลงอีกแล้วเนี่ย
ไล่แล้วไล่แล้ว
เขียนขึ้นนี้
ความวุ่นวาย
เฮ้ยแมลงนี่มันชอบลงไฟวะนี่
พี่น้องที่พัดภาค
เป็นครอบครัวเนี้ย
แล้วจะให้พ่อเจียวไข่ไว้แล้วเขาไม่ติดไฟ
แล้วกระทะไหม้ด้วยดูกระทะดำด้วย
อืม
กระทะรุ่นลูกนิด
กระทะ เมื่อกี้ตอนแรกไม่ดำ
โอ้ยติดปีมาเมื่อวานแล้วนะ ติดปีประสบบันน่ะ
น้ำมันมันร้อนนะเว้ยไปเลยอ่ะ
ยังติดตามเดียว
ตามน้ำตกนะครับตามน้ำตกแม่บอกน้ำตกก็เป็นจะยากอะไรมันเลื่อนเลื่อนลง
ไม่ถอดรองเท้าอ่ะหนู
ส้มตำ
รองเท้าอ่ะทำไมไม่
ทุกคนที่เรามาเที่ยวด้วยคือต้องตำส้มตำเป็น เพราะเราตำไม่เป็น ไอ้ตำซิ่งมากหน่อยครกแตกตรงไหนคะ ดูไงเนี่ย
ครกแตกล้าวล้าวเฉยๆยังไม่แตก
เฮ้ยมาดูคนเจียวไข่ไม่มีของดูส้มตำมา
ตำครกแตก ส้มตำมันนั้น
เฮ้ย เนี่ยคนเจียวไข่ก็มีราคาเหมือนกันนะ
เจียวไข่ไหม้เนี่ยนะ
ใช่ไหม มิกกี้เมาส์
มุกดูไหม้ไหม
ไม่ไม่
ไม่ไหม้คือดำๆใช่ไหม
พี่เป็น YouTube เหรอ
เพราะหนูเล่นแต่ iPad
พี่เป็นอันนี้ YouTube เหรอ
เนี่ยลุงคนเนี้ยก็ลุงคนเนี้ย
ใช่ใช่ เคยเห็นป่ะ
ดัง
คนดัง
เออ ฮะ
นี่
ไม่เคย
แสดงว่าไม่ดัง
บ้านมีเน็ตป่ะบ้านมีเน็ตไหม
ไม่เป็นไรหรอก
เออเออ เฮ้ยรอบนี้ดีกว่าเดิม
มันต้องแน่นอนอยู่แล้ว
เกินมัน
นี่ดูเดี๋ยวนี่
เดินมาพ่อ
นี่สูตรยโสข้าวเหนียวยโสนะเนี่ย แต่ต้นตำรับไม่ได้มาแต่เป็นเพื่อน นี่
นี่ยกนงยกนิ้วเอ้ยอะไรเอ้ย
นี่ส้มตำนี่ เวลากินต้องแลบลิ้นด้วยนะ
เอาใหม่ดิ เมื่อกี้มุมเมื่อกี้ไม่เห็น
อืม
เออ
นี่
แลบไปถึงปากซอย
อันนี้ข้าวไข่ของใครเนี่ยครับ
อืม
แล้วเก้าอี้เขาอยู่อย่างนี้แต่แรกเลยเหรอมีโต๊ะกินอย่างนี้เลยเหรอ
กินได้กินได้
มีโต๊ะแบบนี้เลยเหรอ
เขาอยู่ทำเพื่อเราเลยนะ อืม
ส้มตำน่ากินมากเวอร์
อืม
หนูกินร้อนๆดีกว่า
นะ
นี่ตรงนี้
อ่ะ
อืมนะ
เจ๊ทอดอะไรอ่ะ
อืมน้ำตกน้ำตกเลย
เดี๋ยวหมักหมักก่อนสักพักเลยค่อยทอดเจ๊
วิววิวมีวิว อืม
อ๋อทอดให้เด็กเหรอ
เดี๋ยวพัก
ทอดแล้วทอดเลย
หน้าในความไปนู่น
เด็กตักไข่กันแล้ว
เฮ้ยเลยเลยเฮ้ยมามามา
เราเนี่ย ยอดเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไปดูได้เด็กอ่ะ
เอ้า ไม่กลับไปหน้าบ้านเลยอ่ะ
เดี๋ยวย้ายอีกรอบ
เดี๋ยว
ตรงนู้นร่มไหม ตรงนู้นร่มไหม
บอกแล้ว
ตรงนู้นร่มไหม
โอ้ยว่างมากนี่ยกไปก็ยกมาเนี่ยฮะ
ฮะ
นี่เดี๋ยวเอาช้าก่อนช้าสวรรค์ก่อน
โอ้ยสิงช้าอีกแล้ว
เฮ้ย
สภาพ
ดูได้เดี๋ยวเข้าบ้านอีกไม่นาน เอายิงช้าเข้าไป
ในบ้านนะหน้าบ้านน่ะล่ม
เออเดี๋ยวเอายิงช้าเข้าไปนอนเนี่ยเลย
เอาเอาเอา
ลากไป
เออ อ่ะ เออ
เออ
เอาอีกแล้ว
ตรงไหนลมนะ
ลุงหมุนลง แปดครั้งละ อืม ข้าวร้อนๆ
หืมนี่เนียนยิ่งกว่าหม้อหุงข้าวอีก
ข้าวร้อนๆถามนี่ทำไมร้อน
อืม
ตากแดดเมื่อกี้
เอาไปอีก
สภาพ เดี๋ยวคอยดูแดดมานะ
มาเดี๋ยวก็มา
มันมาทางไหน
มันมาทางนี้
นี่มันลงนี้ นี่มันลงนี้
มันลงนี่
เฮ้ยใครเป็นอะไรอีกดูดิ
พอนุ่น
<laughs> นึกว่าเด็กนึกว่าเด็กในน้ำ
ตา
ว่าเมื่อกี้มียูทูบเบอร์ท่านหนึ่งเขามา
มา
แนะนำช่องให้ด้วย
มารีวิวช่อง
โอ้ยขอจับมือหน่อยขอจับมือหน่อย ขอจับมือหน่อย
อ้าว ไม่ให้จับเขาดังแล้วเขาหยิ่งไง
เอออันนี้ช่องชื่อช่องอะไรนะครับ
ฉีดสเปรย์กันแดดมาไหมเนี่ย
มุกน้อย Channel ค่ะ
มีมีคนดูไหม่
นี
มีคนมีคนดูไหม
ยัง ยังไม่ทำ
ถ้าไม่มีคนดูมาดูช่องไหนก่อนก็ได้นะ
นี่อุตส่าห์เปิดกล้องหน้าให้
ยังไม่ได้ยังไม่มีคนดูเลยยังไม่ทำ
อยู่ได้อยู่
ได้อยู่นะ
อย่าลืมไปดู
แต่งตัวใหม่นะนะ ชอบแต่งตัวใหม่นะ
ก็มันมีแค่ตัวนี้
อ๋อมีแค่ตัวนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยไปซื้อ
อย่าบูลลี่การแต่งตัว
อย่าอย่าบูลลี่ก็สวยเหมือนเดิม
โอ้แต่แค่
นี่ไง